สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดชุดงานหัวไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปันเป็น EP ที่ 69 นะคะ 1 ชุดจะมี 7 หัวนะคะ ราคา 220 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เป็นงานล้างรากห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นไม้มีชื่อเนาะ ปูจะให้ป้ายชื่อสีขาวแบบนี้ไปนะคะ ก็คือแยกห่อตัวไหนตัวนั้นเนาะห่อล้างรากห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ ลูกค้าเก่าก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าแพ็คส่งแบบไหนไปให้นะคะ แล้วก็แนะนำสำหรับลูกค้ามือใหม่เนาะ ส่วนมากถ้ามาซื้อไปไม้ไปถึงอ่ะ ทุกท่านจะปลูกใส่กระถางกันนะคะ แล้วก็หล่อน้ำไว้เนาะ ปลูกได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะลงดินหรือใส่กระถาง แต่ถ้าถามว่าการดูแลง่ายก็น่าจะเป็นกระถางเนาะ ก็เป็นใบก้ามปูนะคะ ผสมดินนิดนึง หรือจะเป็นก้ามปูล้วนได้หมดนะคะ ก็ปลูกไปก็ดูเขาเรียกว่าอะไร สภาพดินของเราเนาะ ผ่านไปสักเดือน2เดือนถ้ามันเริ่มหนักหรือว่าแบบเนี้ยเนี่ย อันนี้คือเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าปูน่าจะรื้อแล้วก็มาแบ่งปันนะคะ ตัวนี้สำหรับขุนไกรเนาะ นี่นะคะ เขาให้ลูกให้อะไรแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องรื้อ แต่ตัวเนี้ย ดินก็ยังไม่ดูออกเหนียวเนาะ แต่เนี้ยเหนียวแล้วแหละนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 9 ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 10 ตุลานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือถ้าไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะงานหัว EP ที่น่าจะ 69แหละตะกี้พูดไปแล้ว ปูจะขึ้นตัวหนังสือให้มุมบนซ้ายมือนะคะ ดู EP ปัจจุบันและวันที่ที่ลงนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามสั่งซื้อ ดูเผื่อสักสองชุด หรือบางท่านก็น่ารักมาก ดูเผื่อไว้เลย3ชุด เผื่ออาจจะได้1ใน3นี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละชุดกันนะคะ ก็จะค้ากันไปใหญ่บ้าง กลางบ้าง วันนี้ถามว่าเล็กเลยก็อาจจะไม่มีนะคะ มีเป็นใหญ่กลางๆหน่อย เล็กในที่นี้ก็อาจจะประมาณนิ้วโป้งเนาะ ชุดที่1นะคะ 1ตัวนี้จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดจะเป็นตัวเจน1อันนี้หลอดใหม่แทงแล้ว ใบด่างเยอะๆนะมันเป็นใบล่างสุดเนาะ ถ้าวันส่งอาจจะช้ำขอบนะคะ แจ้งไว้ก่อนอาจจะช้ำขอบเพราะว่าด่างเยอะจัดเลย นี่นะคะ หัวเนี่ยมันก็เกินนิ้วโป้งนะคะนี่ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เป็นตัวเจน1นะคะ1 2เพชรบ้านปทุมป้ายแบบโอ้โห นี่ก็ประมาณนิ้วโป้ง2นะคะ ส่วน3จะเป็นร่ำรวยร่ำรวยก็เป็นไม้ป้ายนะคะมีติดบ้านไว้นะคะชื่อเป็นมงคลอันนี้ก็เกินนิ้วโป้งอยู่นะคะร่ำรวยนะคะ3 4ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนเลยนะคะหน้า original เลยตัวนี้ก็ประมาณนิ้วโป้ง นี่นะคะ4 5สุพรรณหงส์ นี่นะคะเดี๋ยววันส่งอาจจะเอาใบนี้ออกให้ ก็จะกัดเป็นแดงนะคะใบก็จะยาวนี่หัว เกินนิ้วโป้งไปเยอะนะคะ5นะคะส่วน6ตัวนี้เป็นไม้เก่าเลยให้2นับ1ดูหัว ให้2นับ1เป็นเท้าไกสอนนะคะเป็นไม้กัดสีเหมือนกันเป็นไม้เก่า ทรงนี้ต้องรอกัดนิดนึงนะคะนี่6นะคะ ส่วน7ตัวนี้จะเป็นนนทเขต เป็นไม้กัดสีชมพูแบบนี้นี่ ยุบแล้วขึ้นนะคะ ก็ ให้ทั้งใบเนาะนี่ อันนี้กำลังตั้งท้องแหละดูหัวใหญ่อยู่ เป็นนนทเขตนะคะนนทเขตเป็นคนละตัวกับพรนนทเขตนะคะนี่นนทเขตเฉยๆ นี่นะคะ7เป็นของชุดที่1นะคะชุดต่อไปชุดที่2นะคะ1จะเป็นซับพนมแม่1ลูก1หัวใหญ่เลยนะนี่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าก็จะผ่าได้อยู่เป็น10อยู่นะคะเนี่ยหัวประมาณนี้ นี่ใบแข็งก้านแข็งเลยอยู่นอกตู้นะคะ1 2รัตนสินเป็นงานเจาะหัวนี่2 3พลอยอัคนีไม้ด่างของที่สวนนี่เห็นไหมด่าง หัวใหญ่3นะคะ4พันดาวนี่ ประมาณนิ้วโป้ง5เมืองพิษณุโลกนะคะเป็นใบกลมใบแข็งก้านแข็งเลยนี่5นะคะ6กินรีร่ายรำไม้ใบหอกกัดสีชมพูอันนี้คือยังกัดไม่สุดเลยนะคะ ประมาณนิ้วโป้งนะคะ6 7นี่นนทเขต ดู หน้าเข้มๆกัดสีป้ายๆมาแบบนี้ หัวนี่ เป็นของชุดที่2นะคะ ไม่มีสำรองนะคะได้ก็จะได้ไม้ตามตรงชุดที่เลือกแล้วก็ชุดไหนชุดนั้นหมดคือหมดเนาะชุดต่อไปชุดที่3นะคะ1ตัวนี้จะเป็นคมขวัญเขียวไม้เขียวป้ายชมพูแบบนี้ไม้เก่านะคะ นี่ หัวใหญ่ คมขวัญเขียวนะคะ1 2มนสวรรค์นี่หัวใหญ่ 3ตัวนี้จะเป็น หงส์ดารุณอันนี้คือมัน ปูดึงออกจากต้นแม่หักเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้หัวแม่เขา <laughs> มันหัวใหญ่นะคะนี่เป็นหน่อลูกเขานี่ให้เป็น2หน่อเลยนะคะ2หน่อเนี่ย นับ1เนาะ3เนี่ยเห็นไหมยุบแล้วขึ้น ดินเขาเหนียวเนาะ ยุบแล้วมันขึ้นนะคะมันก็จะกัดหน้าเลยหงส์ดารุณนะคะ3 4ปีกมาร ไม้ใบหอกหน้าเข้มๆเลยเป็นทรงคอมแพคนี่เกินนิ้วโป้งไปเยอะ4นะคะ5เพชรสีนินดู ยุบแล้วขึ้นมาเป็นแบบ ดำเลยแต่ที่จริงมันจะออกเป็นโทนน้ำตาลแดงแบบนี้แม่หนึ่งลูกหนึ่งอันนี้แม่ยุบดู ยังไม่กลางนะคะใบแข็งก้านแข็งมาก เพชรสีนินนะคะ5 6เป็นลูกไม้ใบหอก ออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยก็ประมาณนิ้วโป้ง ส่วน7ให้2นับ1เป็นสุดปรารถนานี่ เม็ดขาวก็เริ่มกัดเป็นแดงแล้วนะคะให้2นับ1เนาะ7เป็นของชุดที่3นะคะ ชุดต่อไปชุดที่4นะคะ1จะเป็นสุนทรภู่ไม้เก่า แก่จะจัดเนี่ยก็จะเป็นกัดชมพูเข้มๆหน่อยนี่แต่หัวแบบดู พ่อค้าแม่ค้าก็ได้เยอะเลย แต่ถ้าปลูกไว้ดูเล่นก็เนี่ย เดี๋ยวก็จะแทงหน่อขึ้นมาหน่อลูกเนาะนี่หัวใหญ่มาก1สุนทรภู่2ชายชนนี่ ยังไม่กลางเลยนะคะประมาณนิ้วโป้ง2ส่วน3ตัวนี้ ตกโต ตกโต ก็ส่วนตกโตเนาะตุ๊กแกก็ส่วนตุ๊กแกนะคะสำหรับบอนสีแต่ถ้าตกโตภาษาเหนือก็คือตุ๊กแกนั่นแหละนี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดู ก็ นี่แหละ เขาเรียกว่าอะไร ที่เหลือคือมันหัวใหญ่หมดเลย <laughs> ก็เลยได้แต่หน่อนี้มาแบ่ง ตัวนี้ปูขออนุญาตตัดใบทิ้งเพราะว่าปูกลัวตอนส่งอ่ะ ตกโตอ่ะเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันแข็งมันเปราะอ่ะเนี่ยถ้าแบบว่าห่อไปแล้วมันก็กลัวมันหัก ก็ขอตัด นี่นะคะเนี่ยกำลังตั้งท้อง แต่ให้ดูหน้าไม้เป็นแบบนี้ นี่นะคะตกโตนะคะ3 4 4ตัวนี้สุดรัก เป็นออกด่างขาวด่างเหลืองแต่ส่วนมากด่างเหลืองมันจะชัดเจน นะคะสำหรับสุดรัก หัวเกินนิ้วโป้งไปเยอะนะคะ4 4ใช่ไหม4ส่วน5ให้2นับ1เป็นพรกนกอันนี้ต้นเนี้ยคือกัดละ เหมือนจะกัดเยอะกว่านี้ขอบเดี๋ยวเล็มๆตรงนี้ออกให้เนาะ ให้2นับ1นะคะแต่หัวก็ขนาดตัวนี้ยังประมาณนิ้วโป้งเลยต้นเขียวเนี่ยเดี๋ยวก็กัดเหมือนกันนี่ ให้2นับ1นะคะ5อึ๊บ 6จะเป็นเทพีบ้านไพรก็ไม้ด่าง อยู่นอกตู้ก็จะออกส้มๆแบบนี้นี่หัว6นะคะ7เพชรสีนินเห็นไหมยุบแล้วขึ้นหัวใหญ่มาก เป็นของชุดที่4นะคะ ชุดต่อไปชุดที่5ฮึบ1มณีมรกตนี่หัวใหญ่ใหญ่เลยแหละนี่ ดูมณีมรกตเป็นไม้ด่างนะคะนี่ เห็นไหมด่างสวยเลย1นะคะมณีมรกต2ตัวนี้จะเป็น คมขวัญเขียวแม่1ลูก1ไม้เขียวป้ายชมพู ส่งก็ขอตัดใบของต้นแม่นี้ทิ้งเนาะเนี่ยเดี๋ยวมันตั้งท้องตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใบใหม่ให้นะคะตัดออกประมาณนี้ นี่ก็แต่ต้นลูกไม่ตัดนะคะตัดแต่ต้นแม่ออกเนาะนี่ แม่1ลูก1นะคะคมขวัญเขียวนะคะ2 3นารีบุรพายังไม่กลางแต่ป้ายสวยเลยเนี่ย หัวประมาณนิ้วโป้ง3เอ้ยใช่3 4ดาวอังคารเนี่ยเป็นไม้พื้น แดงเลือดหมูแล้วมันก็จะเปิดมาแบบนี้นะคะหน้าเข้มเลยเนี่ยดาวอังคารหัวเนี่ยเกินนิ้วโป้ง นี่นะคะ4ใช่ไหมเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5เพชรสีนินนะคะให้2นับ1 5นะคะนี่6ชมพูทวีปนี่ หัว ประมาณนิ้วโป้งนะคะ6นะคะ7จะเป็นสุนทรภู่เป็นงานเจาะหัวนี่นะคะ7เป็นของชุดที่5ชุดต่อไปชุดที่6นะคะ1จะเป็นเจ้าสาวดู เป็นงานเจาะหัวนี่เห็นไหม ตรงปกไหม เจ้าสาวนะคะดูความป้าย อยู่ในตู้อ่ะความป้ายมันจะชัด ชัดมากนะคะแต่พออยู่นอกตู้อ่ะ ถามว่าชัดไหมมันก็ชัดเหมือนกันแต่ความป้ายมันจะเข้มมากนะคะเนี่ยดู เนี่ยมันป้ายทั้งคู่เลยนี่นะคะเจ้าสาวนะคะ1 2มณีทองนี่หน้าทองทอง เหลืองเหลืองเปิดหัวใหญ่2นะคะมณีทอง3จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะเป็นพื้นชมพูมีเม็ดขาวแบบนี้ นี่เกินนิ้วโป้งนะคะ3 4ให้2นับ1เป็นราตรีประดับดาวเป็นไม้ หน้าเข้มเลยนะคะพื้นแดงเม็ดขาวแบบนี้อยู่นอกตู้ใบใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยหัวใหญ่อยู่นะให้2นับ1นะคะ4 5จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์พื้นออกเขียวอ่อนนะคะแล้วจะมีเขียวเข้มเนี่ยเปิดตรงกลางจะเป็นสีชมพู นี่ เขื่อนสิริกิติ์นะคะ5 6เพชรมณฑลนี่หน้าเข้มๆเลย6นะคะ 7จะเป็นพระนารายณ์อันนี้คือแก่จัดเลยเนี่ย แก่จะจัดจะเป็นแบบนี้หัว7นะคะ เป็นของชุดที่6นะคะ ชุดต่อไปนะคะชุดที่7นะคะ1จะเป็นมณีมรกตนี่ ด่างสวยๆและหัวใหญ่ด้วยนี่นะคะ1นะคะมณีมรกต2ชายชนนี่จิ๋วแต่แจ๋วประมาณนิ้วโป้ง2นะคะ3ปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มนี่เกินนิ้วโป้ง3 4นารีบุรพานี่ป้ายสวยๆเลย หัวนี่4 5ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ใบหอกหน้าเข้มเหมือนกระดูกจะเป็นสีดำๆหัวใหญ่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ5 6อัศวินดำนี่ ปูได้มาในนามอัศวินดำเนาะไม่ใช่ตะวันชิงภพนะคะป้ายก็เป็นอัศวินดำนะคะ6 7จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ไก่นี่ เป็นของชุดที่7นะคะชุดต่อไปชุดที่8นะคะ1อสงไขยดูยุบแล้วขึ้นป้ายสวยมากหน้าเข้มจัดเลยนี่เกินนิ้วโป้งนะคะ1อสงไขย2ชายชนนี่ประมาณนิ้วโป้ง2นะคะ3มณีมรกต นี่ ด่าง หัวใหญ่อยู่3นะคะ4นะเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีออกชมพูแบบนี้ หัว4 5ให้2นับ1เป็นวิมานดินนี่ดูหน้าวิมานดินโอ้โหสวย นี่หัว ประมาณนิ้วโป้งทั้งสองนะคะ5 6ก็ให้2นับ1เป็นยุทธหัตถีเห็นไหมอยู่นอกตู้มันจะเริ่มกัดชมพูไวนี่หัว ให้2นับ1นะคะ6 7พระนารายณ์นี่แก่จะจัดเลยหัว ดูหน้าก่อนนี่7นะคะนี่ เป็นของชุดที่8ชุดต่อไปชุดที่9ชุดสุดท้ายวันนี้มี9ชุดเนาะ1จะเป็นสบายนางฟ้าดู งานเจาะหัว ขึ้นมาแบบ ก็เป็นแดงให้เลยนะคะเขาจะเป็นพื้นแดงออกขอบเขียวแบบนี้มันก็อาจจะเนี่ย ม้วนๆก่อนยังกลางไม่สุด อันนี้ก็มีตำหนินิดนึงเดี๋ยวเล็มออกให้ นี่นะคะได้2เลยเป็นงานเจาะหัวมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรานะคะในหัวใหญ่ สบายนางฟ้านะคะ1 2เพชรบ้านปทุมดูฮาร์ปเลย ประมาณนิ้วโป้งนะคะ2 3หลวงปู่ขาว ประมาณนิ้วโป้งนะคะ3 4ตัวนี้เป็น นี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเนี่ย ขนาดอยู่นอกตู้เนาะช่วงขุดตอนแดดนะคะมันก็จะเฉาเนาะแต่เดี๋ยวแช่น้ำให้แล้วก็วันส่งมันก็แข็งนะคะนี่ นิ้วโป้งนะคะประจวบคีรีขันธ์นะคะ4 5จะเป็น ลูกไม้ด่างตัวนี้เป็นชิ้นผ่าแล้วแหละ นี่นะคะ5นี่มันจะด่างแบบนี้5นะคะ6พระนารายณ์ นี่7ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้นี่ดูหน้าลูกไม้ตัวนี้สวย นี่ก็อ่อนๆทิ้งแล้วนะคะ เป็นของชุดที่9ชุดสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดงานหัวไม้เลี้ยงนอกตู้มาแบ่งปันทั้งหมด9ชุดนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ